สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ นวัตกรรมการบริการโรงแรม Dream weaver เอ ไอ ห้องพักปรับแต่งความฝันส่วนบุคคล ผมขอเสนอนวัตกรรมการบริการในธุรกิจโรงแรมที่มีชื่อว่า Dream weaver เอ ไอ ซึ่งเป็นการยกระดับประสบการณ์การเข้าพักไปอีกขั้น โดยเน้นการสร้างสรรค์ประสบการณ์ส่วนบุคคลที่เหนือจินตนาการค่ะ การสร้างสรรค์งานบริการใหม่ที่ยังไม่มีในประเทศไทย Dream weaver เอ ไอ คือบริการห้องพักที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการสร้างและปรับแต่งสภาพแวดล้อมภายในห้องให้สอดคล้องกับความฝัน หรืออารมณ์ที่ต้องการ ของแขกแต่ละคนอย่างสมบูรณ์แบบ และไร้รอยต่อ ต่างจากห้องพักอัจฉริยะทั่วไปที่ปรับได้เพียงอุณหภูมิหรือแสงไฟพื้นฐาน Dream weaver เอ ไอ จะปรับองค์ประกอบทั้งหมดของห้องเพื่อสร้างบรรยากาศเฉพาะบุคคลที่ไม่เคยมีโรงแรมใดในประเทศไทยนำเสนอมาก่อน การนำเทคโนโลยีและ เอ ไอ มาใช้เป็นเครื่องมือในการบริการ หนึ่ง เอ ไอ Personalized Environment Engine หัวใจของ Dream weaver เอ ไอ คือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่วิเคราะห์ข้อมูลความชอบของแขก สอง ก่อนการเข้าพัก แขกจะได้รับลิงก์ให้กรอกแบบสอบถามสั้นๆ หรือใช้แอปพลิเคชันเพื่อระบุธีมความฝัน หรืออารมณ์ที่ต้องการ เช่น ป่าฝนเขตร้อนยามเช้า ชายหาดส่วนตัวในวันพระจันทร์เต็มดวง ห้องสมุดลับสไตล์โกธิก หรืออวกาศกาแล็กซี่ที่เงียบสงบ สาม ระหว่างการเข้าพัก เอ ไอ จะควบคุมองค์ประกอบต่างๆ ในห้องอย่างแม่นยำ สี่ Visual Projection โปรเจคเตอร์ สามร้อยหกสิบ องศา ฉายภาพเคลื่อนไหวความละเอียดสูงบนผนัง และเพดาน สร้างฉากทัศน์เสมือนจริง ห้า Dynamic Lighting ระบบไฟอัจฉริยะปรับสีความเข้มและทิศทางของแสง เพื่อเลียนแบบสภาพแสงของธีมที่เลือก หก Ambient Soundscape ลำโพงรอบทิศทางปล่อยเสียงธรรมชาติ หรือเสียงบรรยากาศที่สอดคล้องกับภาพ เช่น เสียงนกหวีดในป่า เสียงคลื่นซัดหาด เสียงความเงียบของอวกาศ เจ็ด Scent Diffusion เครื่องกระจายกลิ่นอัจฉริยะปล่อยกลิ่นที่เข้ากับบรรยากาศ เช่น กลิ่นดินชื้น กลิ่นไอทะเล กลิ่นหนังสือนุ่มๆ กลิ่นโอโซน บริสุทธิ์ แปด Smart Climate Control ปรับอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสในห้องให้เหมาะสมกับธีมที่เลือก เช่นเย็นสบาย และชื้นแบบป่าฝน เก้า เอ ไอ Concierge Integration แขกสามารถใช้คำสั่งเสียง หรือแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตในห้อง เพื่อขอให้ เอ ไอ ปรับเปลี่ยนธีมปรับรายละเอียด หรือแม้แต่สร้างธีมใหม่ ได้แบบเรียลไทม์ เอ ไอ จะเรียนรู้และปรับปรุงการให้บริการตามความชอบของแขกแต่ละรายอย่างต่อเนื่อง สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตราผลิตภัณฑ์บริการ สามจุดหนึ่ง โรงแรมแห่งประสบการณ์เหนือจินตนาการ Dream weaver เอ ไอ จะวางตำแหน่งโรงแรมให้เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนจากคู่แข่งทั่วไป ไม่ใช่แค่สถานที่พักผ่อน แต่เป็นจุดหมายปลายทางที่มอบ ประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน สามจุดสอง แบรนด์ที่เข้าใจและตอบสนองอารมณ์ โรงแรมจะถูกมองว่าเป็นแบรนด์ที่เข้าใจความต้องการทางอารมณ์ และจินตนาการของลูกค้าอย่างลึกซึ้ง มอบอิสระในการฝันกลางวัน และหลุดพ้นจากโลกแห่งความเป็นจริง สามจุดสาม จุดหมายปลายทางสำหรับกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียม และผู้ที่แสวงหาความแปลกใหม่ ดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เต็มใจจ่าย เพื่อประสบการณ์เฉพาะตัวที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่น สร้างมูลค่าเพิ่มและความภักดีต่อแบรนด์ สุดท้ายแล้วการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตราผลิตภัณฑ์บริการ Content Creation Hub ห้องพัก Dream weaver เอ ไอ จะกลายเป็นจุดที่แขกอยากแชร์ประสบการณ์บนโซเชียลมีเดีย สร้างการรับรู้และกระแสปากต่อปากอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ของโรงแรมที่มีความล้ำสมัยและน่าค้นหา Dream weaver เอ ไอ ไม่ได้เพียงแค่ให้บริการห้องพัก แต่เป็นการสร้างสรรค์โลกส่วนตัวให้กับแขกแต่ละคน ซึ่งสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสุดล้ำกับความเข้าใจในจิตวิทยาของผู้บริโภคยุคใหม่ เพื่อมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำ และยกระดับตำแหน่งของแบรนด์โรงแรม ให้เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมอย่างแท้จริงค่ะ ขอจบการการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ